เอาละครับทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้เราลง skin ใหม่ของโจเซฟหรือ Photographer ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโปรเจกต์ Ivory Tower วันนี้ก็ถึงคิวของตัวแพทริเซียหรือแม่มดสาวกันบ้างฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เนี่ยสามารถจับจองได้แล้วในร้านค้าราคาอยู่เพียงแค่ 60 กระดุมแดงเท่านั้นต่อ skin ความตั้งใจแรกของผมก็คือจะรวม skin Ivory Tower ใหม่ 3 skin อยู่ในคลิปคลิปเดียวแต่ว่าคลิปนี้การที่ไปเล่นแพทริเซียมันมีระยะเวลาที่นานกว่านั้นฮะดังนั้นขออนุญาตแยกคลิปของแม่มดสาวหรือแพทริเซียออกมาก่อนแล้วกันครับและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับวันนี้ผมจะเล่นแพทริเซียในโหมด Tarot นะบอกเลยว่าตั้งแต่ Copycat มาหลายคนลืมโหมด Tarot ไปแล้วถ้าเกิดสมมติว่าภายในเกมมันจบเร็วเนี่ยผมจะเอา3 skin รวมกันเลยนะก็จะมีนักสำรวจแร่มีแม่มดสาวแล้วก็คนป่าไวลิ่งนั่นเองฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนั่นเองในเกมนี้ผมก็มาแบบโซโล่นะ Tarot solo เพื่อนของเราเป็น The Shadow ฮะมีแพทริเซียอีกหนึ่งคนแล้วก็มีด็อกเตอร์หนึ่งคนฝ่ายตรงข้ามมีนักปรุงน้ำหอมครับมีผู้หยั่งรู้มีหมอนะ แล้วก็ hunter ฝั่งนู้นที่เราต้องเจอจะเป็นมาดามเลลัวบัตตี้ควีนนั่นเอง ตรงนี้เพื่อนหรือ พูดปุ๊บมาปั๊บมาเดี๋ยวเรามาดู step การจุ๊บของเรากันหน่อยฮะแพทริเซียก็เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากที่สุดแล้วฮะแล้วการที่มาเจอมาดามเลสแบบนี้บอกเลยว่าจุ๊บจนลูกบวชฮะ ไม้แผงนี้แผงเดียวนี่ยื้อได้จนจบเกมได้เลยนะอยู่ที่ว่าเพื่อนจะเก็บงานได้เร็วมากน้อยขนาดไหนครับ แต่ว่าเพื่อนโอเคอยู่นะ เพื่อนแบบพยายามรับ damage แล้วก็ไม่ได้เล่นไม้มั่วซั่วนะสวยถ้าเราโดนตีเราควรจะให้หมอฮิวเหมือนกันนะ กระจกเลยจ้า กดก่อนครับ ถ้าเกิดห่วงไม้นะถ้าเกิดเพื่อนห่วงไม้นะตรงนี้เล่นได้ยาวมากอ่ะ วนไปครับ วนไปครับวนไปครับ คือถ้าเกิดผม <laughs> เจอบัดดี้ควีนนี่ผมเหนื่อยอ่ะเอาจริง มุมนี้คือเหนื่อยมากนะ คือต้องเปิดกระจกให้โดนอย่างเดียว เราไม่ต้องรีบครับเราเก็บชาร์จไปเรื่อยๆครับ พอไล่มาใกล้ๆเดี๋ยวเราสาบ แล้วก็ตอนนี้ไฟวิวมาแล้วนะ วนไปจ้าวนไปจ้าเพื่อนไม่ส่งตังค์ให้เลยเหรอ อยากได้น้ำหอมจุง อยากได้น้ำหอมจุงเบยแต่หมอเขาเล่นดีนะเขายืนแบบขวางกันเลย คือ แมรี่ก็เข้ามาไม่ได้อะถ้าเกิดยืนขวางแบบเนี้ย เจ็บเลยจ้า เก็บไฟวิวไว้ก่อนไฟวิวมัน cooldown นานอะ พยายามจะ <laughs> ดูบ่อเลยคือแม่งบ่อขวางเว้ย <laughs> คือบ่อขวางเอาแล้วไป cancel เพื่อทำพลือโดนทีนึง นี่ โดนทีนึงโดนทีนึงอยากให้หมอฮิวจังเลย ถ้าหมอฮิวแล้วหมอโดนตีเราจะได้นี่ไง เราจะได้ F curve เพิ่ม โอ้โห เพื่อนสับยับ เพื่อนสับแบบยับยับ โอ้ my god ไม่มีไม้เล่นนี่เล่นยากนะตรงเนี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องหมุนไป หมอขยับเราหน่อยเราเข้าไม่ได้เพื่อน มันขวางทั้งเราขวางทั้งฮัน เอาหมอขยับแล้วหมอขยับแล้ว เอาวะ เอาวะเขาเอาอะไรมาผมว่าเขาเอาตัวทองมาแน่เลยวะ ยัง ได้อยู่ยังได้อยู่ ขวางไว้เพื่อนขวางไว้ขวางเอาไว้ก่อนขวางเอาไว้ก่อน หลบหน่อยหลบหน่อยเอ้ยเพื่อนมันรู้งานป่ะ หมอมันรู้งานว่ะทุกคนมีการหน้าต่างนะ หมอมันรู้งานว่ะ แต่ว่า hunter ฝั่งเราเหมือนจะเก็บ ราชาฝั่งนู้นยากเหมือนกันนะ ดูเหมือนเขาจะเก็บยากอยู่เหมือนกันนะ The Shadow ผมไม่เคยลองเล่นในโหมดนี้นะไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่า วนครับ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  เรามี1ชาร์จกับ2น้ำหอม ยาวๆเพื่อนฮิวกันอยู่มันฮิวกันแบบว่าไม่ได้กลัว hunter เลยนะ มันไม่ได้กลัวกันเลยใช่ไหมเนี่ยที่ฮิวกันอยู่เนี่ย วนครับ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 น่าจะล็อกหน้าต่างโอเค เดี๋ยวเรา เอ้ยเดี๋ยวนะนก ฉีดน้ำหอมต้องฉีดน้ำหอมแล้ว ถ้าเกิดไม่ฉีดนี่คือโดนแน่โอเคย้อนสวยคือกำลังมึนกับเพื่อนอยู่เพื่อนเอา นกมาส่งให้อะนะ แล้วดูหมอเงินมีอยู่เกือบหมื่น ไม่ว่าสามีอยู่ 6,000 ไม่จ่ายตังค์ให้เราเลยเหรอ ส่งกระตังให้ผมบ้างก็ได้ครับพี่ โอ้ my god ตอนนี้อยากได้ยาจัง เดี๋ยวขอวนแป๊บ ขอวนแป๊บอุ้ยโดน นึกว่าจะโดนทางหน้าของเพื่อนนะ ผมต้องหามุมไปซื้อยาให้ได้อะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไฟวิวจะมาโอ้ยเพื่อนเสิร์ฟยาเพื่อนเสิร์ฟยา มีเพื่อนเสิร์ฟยามีเพื่อนเสิร์ฟยาแต่เราซื้อเองก็ได้เดี๋ยวเราซื้อก่อนเราซื้อก่อนทีหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยวนไปเอาของเพื่อน วนก่อนวนก่อนวนก่อนเพื่อนเอายามาเสิร์ฟแล้วตอนแรกเขาน่าจะเอายามาเสิร์ฟหรือเปล่าแต่ว่าสลับไปสลับมาเป็น item นกเฉยเลย เดี๋ยวเราวนกลับไปเอาน้ำหอมก่อน โอ้โหแม่งขวาง มันขว้างมันขว้างมันขว้าง นี่น้ำหอม ขอเก็บน้ำหอมก่อนครับ โอเค รักษาได้หนึ่งขั้น เพื่อนเอาน้ำหอมทิ้งเลยเมื่อกี้ใครเป็นคนทิ้งน้ำหอมให้เรานะ ไม่แน่ใจว่าแม่มดสาวหรือว่าหมออ่ะ โอ้โหดูเงินเพื่อนดิมันโคตรเยอะ ราชาเงินผ่อนที่ว่าเราอะโคตรจน มีอยู่ 2,000 ฮัลโหล ไหนยาวะเมื่อกี้ใครให้ยาผมอะ หายาไม่เจอ ไม่รู้คนไหนอะ แล้วทางด้านของอัศวินฝั่งเราก็ยังไม่ได้นะ ยังจับฝั่งนู้นนั่งไม่ได้เหมือนกันนะผมว่างานนี้งานเข้า ยาวพี่ยาวยาวพี่ยาวมียาเปล่า ยานกอีกแล้วโอ้ my god ผมว่าแพทริเซียนี่แหละที่เขาจะให้ยาเราโอเคสวยชิบหายแล้วโดนทีนึงจะยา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  เดี๋ยวขอวนแป๊บนึงนะ แพทริเซียบอกว่ากูก็ตามเสิร์ฟไม่ถูกแล้วเฮ้ยมึงอยู่ไรไหนวางไว้เลยเพื่อนเดี๋ยวเราเดินไปเอาเอง นายเก็บนายเก็บนายเก็บนายหยิบนายเก็บอยู่งั้นเองเราก็ไม่รู้จะยังไงเพื่อน จะหมดแล้วนะจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ จะไม่เหลืออะไรแล้วนะฝั่งเราก็จับไม่ได้ฮัลโหล โอ้ my god มันต้องจุกทั้งเงาจุกทั้งล่างจริงอะดิ แพตตี้ขอยาหน่อยระยะนกอีกแล้วเพื่อนจะเอายาไม่ได้เอานก เพื่อนกูจะเสิร์ฟยาอะไรมันเสิร์ฟไม่ได้เพื่อน ไอ้รถแดนอันสุดท้าย วนก่อน โอเคสวยหมอเมื่อกี้หน้าขวางวะ เมื่อกี้หมอหน้ายืนขวางไว้ก่อน ยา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 โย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  กว่าจะได้กิน กว่าจะได้กินกรึบนี้เฮ้ยฝั่งนู้นล้มแล้ววะ ฝั่งนู้นล้มแล้วทุกคน เป็นอะไรที่ Amazing มาก ผมยังไม่อยากซื้อลักบี้เลยอ่ะเดี๋ยวกลับมาเก็บปลอกแขนก่อน คือผมว่าทรงนี้น่าจะมีทรงออกประตูนะ อันนี้คือทรงออกประตูเลยนะ ไอ้รถแดด มีอะไรให้เราโอ้โห controller ไม่เอานะ โอ้ my god ด็อกเตอร์ถือปืนด็อกเตอร์มีเงิน 20,000 ส่งเงินให้ผมบ้างก็ได้พี่ผมไม่มีเงินซื้อของพี่ วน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 หวังว่าเขาจะไม่รีบใช้ไม้อันนี้นะถ้าไม่รีบใช้ไม้เราจะจุกได้อีกนานเลย วน ห่วงไม้เขาไว้ห่วงไม้เขาไว้ห่วงไม้เขาไว้ รู้ว่าผมจะต้องซื้อลักบี้วะ คือแบบ ต้องเอาตัวรอดก่อนอะ ส่วนเรื่องออกประตูเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราซื้อปืนได้อีกหนึ่งกระบอก ไอ้จ่อยนี่ของใครอะ วนครับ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 แต่ว่าแมรี่สู้แพทริเซียยากนะ เพราะแพทริเซียมันเก็บชาร์จไวไงแป๊บๆมันได้ชาร์จแป๊บๆมันได้ชาร์จแล้วมันสับได้เรื่อยๆจากใจคนเคยเล่นแมรี่มาก่อนผมรู้ว่าเจอแพทริเซียมันน่ารำคาญขนาดไหน หมอฮิวได้ไหม ฮิวเราหน่อย ฮิวเราหน่อยโอเค ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ โอ้ my god ฮิวหน่อย มันฮิวได้ไม่อ่อนนั่นไงประตูมาแล้วทุกคน บอกแล้วว่าจุ๊กจันประตูเปิดอะ ฝั่งนู้นนั่งไปรอบหนึ่ง หรือสองรอบไม่แน่ใจ ข้ามก่อนฝั่งนู้นล้มแล้วนะโอ้บิง ต้องจ่ายลักบี้อะ เก็บไว้หน่อย คือผมต้องเก็บไว้เผื่อออกประตูด้วยไง ฝั่งนู้นผมไม่แน่ใจว่าตายยังอะ วนไปวนไปวนไป เห็นแค่รอบแรกที่เขานั่งตายไหม โอ้ยนี่ไม่ตายเฟส2ฮัลโหล มันไล่ละ ตอนนี้คือผมห้ามโดนตีอะ ไปวิว ผมต้องห้ามโดนตีโดยเด็ดขาดโอ้ยมันง้างมาเลย มันง้างมาเลยมันง้างมาเลย ถ้าโดนตีทีคือร่วงนะ1 นาที 20 วิ ต้องจุกข้างหน้านี้ให้ได้อะ นี่ผมจุกมานานแค่ไหนแล้ววะเนี่ยฮัลโหล มีปืนเพื่อน โอ้เพื่อนก็มีปืนชิบหายละปืน2กระบอก อยู่ตรงพื้นเลย นี่ปืน ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ อย่าเก็บล็อบบี้ไว้ก่อนเอาไว้แดดหนี ถ้าโดนทีเดียวคือผมร่วงนะ ผมร่วงไม่นะ ไม่นะเฮ้ยปืนผมไปแล้ว โอเคมีน้ำหอมอยู่ข้างล่างนะน้ำหอมไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ เจ็บ2ไปแล้ว ไม่มีประโยชน์สำหรับผมแล้วน้ำหอม ไปเว้ย ประตูอีก42 วินาที ยังไง วนอยู่ โอ้ยเป็นการจุกที่ยาวนานมากเดี๋ยว วนรอบๆวนรอบๆวนรอบๆได้อยู่วนรอบๆได้อยู่ เฮ้ยแต่เพื่อนซับสุดเพื่อนซับสุด กับเก้าอี้โง่ๆ2ตัวนี้ยังไง วนวน สับไว้เพื่อนสับไว้เราไม่มีสาบเลย สับหนึ่ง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  ทำไมได้ไหมโอเค โอ้ยนึกว่าจะไม่รอด ปะโถ